สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ผมนิพนธ์ ระยองรีไซเคิลนะครับ วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดนครนายกคลินิกทันตกรรมที่หมออเนกแล้วก็คุณตาลนะครับ ก็หนึ่งในผู้สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุขวัดหนองค้อนะครับ ก็สะสมด้วยความศรัทธา แล้วก็ยังเก็บสะสม แล้วก็ยังสะสมทุกๆรุ่นต่อไปอย่างสม่ำเสมอนะครับร่วมบุญกับหลวงปู่ตั้งแต่ปี 2560 จนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ตัวอย่างวัตถุมงคล ด้านหน้า นี่เฉพาะเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็รายการอื่นๆที่อยู่ในลังทั้งหมดนี้ก็แค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับ ถึงครึ่งนะครับ ที่คุณหมอได้สะสมเอาไว้ วันนี้ก็มีโอกาสพาทีมงานแล้วก็ศิลปินแหวงท็อปไลน์ไดมอนด์
สวัสดีค่ะยายแหวงท็อปไลน์ไดมอนด์ค่ะ
เราก็อยากจะถามเจ้าของวัตถุมงคลนะครับ ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรครับที่ได้ถึงได้มั่นใจสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขถึงขนาดนี้ครับ
ศรัทธา ด้วยความศรัทธาล้วนๆจากใจเลยแบบศรัทธาหลวงปู่ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในมือของผู้สร้างนะคะก็สะสมมาเรื่อยๆ คุณหมอล่ะ
ครับ ในส่วนของผมก็คือจากเดิมไม่เคยเชื่อเรื่องวัตถุมงคลเลย นะครับเพราะว่ามาเรียนมาทางสายวิทยาศาสตร์มาตลอด
ครับ
แล้วก็มาเริ่มจุดที่มาสนใจตรงที่พ่อตาพ่อของเขาเนี่ยเขามีพระหลวงปู่ทองสุขมา
อืม
ให้ดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าจะ มีแบบ ไปปล่อยพระตามที่ต่าง
เขาชอบพระพ่อชอบเช่าพระ
ครับ
ๆแล้วก็บอกว่าจากเดิมที่ยังไม่ได้บูชาหลวงปู่ทองสุขเนี่ย ไม่ค่อยมีใคร มาสนใจโต๊ะ อะไรนะโต๊
เขาชอบรับชอบ
โต๊ะที่เขาปล่อยอะไร
ะปล่อยพระเลยพอบูชาหลวงปู่ปุ๊บมีแต่คนมามุงแต่โต๊ะของพ่อ
ที่ปล่อย
ผมว่าเอ๊ะแปลกๆมีแบบนี้ด้วยหรอก็เลยเข้าไปลอง search เข้าไปดูประวัติของหลวงปู่ทองสุขแล้วก็ฟังที่อาจารย์ยอดเล่านะครับต้องกับว่า ลองเช่า มาบูชามาแขวนด้วยตัวเองแล้วก็ฟังจากคำสอนของหลวงปู่แล้วก็ดูจาก จริยวัตรของหลวงปู่ที่ว่าเป็นคนที่เมตตาใจดีนะครับแล้วก็พอลองมาบูชาแล้วรู้สึกการงานต่างๆราบรื่นนะครับแล้วก็
คือธุรกิจแบบว่าจากที่เคยแบบว่าอาจจะแบบว่ามันจะมี
ซบเซาช่วงโควิด
เป็นช่วงโควิดแต่ว่าคลินิกทางคลินิกก็คือไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
อืมครับ
เป็นปกติของเรา
ใช่เป็นปกติใช่ค่ะ
แต่ เทียบกับที่อื่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องโควิด
เยอะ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 
แต่ของใช่แต่ของเราคือมันเป็นอะไรที่ปกติแทบไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับของเราแทบไม่มีปัญหาอะไรเลย ครับแล้วก็ จากเดิมไม่เคยถูกหวยเลยในชีวิต ไปกราบหลวงปู่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อ่า
ที่ประสบมากับตัวเองใช่ไหมคะ
ไปกราบหลวงปู่แล้วหลวงปู่ให้พระกริ่งมาองค์หนึ่งจะเป็นรู้สึกจะเป็นองค์เนี่ยครับ
นี่คือชุดประจำกายของพี่หมอเลยนะครับ
ใช่ คุณพากิ่ง
พระกิ่งเนี่ยหลวงปู่มอบให้กับมือซึ่งพอมาดูเลขปุ๊บวันนั้นคิดยังไงไม่รู้ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ใบหนึ่ง
น่าใช่องค์นั้น
งวดเลขอะไร 540 ได้ถูก3ตัวตรงเลยยังงงอยู่เลย
ใช่ก็ถูก
โอ้
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็นพี่ศักดิ์มอบพยัญมาให้
พยานพยานพยาน
ครับ
เออ
พยานคุดเนี่ย
เลข
เลขพยาน
668เอ๊ะ
อะไรสักอย่างอะ
ครับ
ก็เอาเลขนั้นน่ะไปซื้อได้2ตัว2ใบ
โชว์หน่อยค่ะขอโชว์หน่อย
นะครับ อันนี้จะเป็น
โชว์พระกิ่งก่อนนะคะเนี่ย
อันนี้พระกิ่งที่ ว่าหลวงปู่ให้มา
น่าพี่หมอ
นะครับ
โทรไปที่นู่น
อันนี้ข
โอเคครับ
อถามคุณหมอเพิ่มเติมว่าอันนี้เป็นพระกิ่งที่ครั้งแรกที่ได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่องค์เนี้ยที่หลวงปู่มอบให้กับมือเลย
ครั้งแรกที่ มอบให้กับมือ
นี่องค์ที่ได้กับมือ
ครับ
คือ
เช่ามาก่อนแล้ว
พอดีพอดีพี่หมออ่ะวันนั้นพี่หมอเดินทางไปหาหลวงปู่ที่หลวงปู่บ่นว่าคิดถึงอ่ะแล้วพี่หมอก็ไปเลยอ่ะช่วงวันนั้นนะแล้วหลวงปู่ก็เลยเอานี่ให้
ใช่ ไปตอนเย็นแล้วหลวงปู่ก็เลยให้มา
เอาพระกิ่งให้มา
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่คุณหมอประสบมากับตัวเองได้รู้จักพระของหลวงปู่ครั้งแรกเนี่ย นานหรือยังปีอะไรครับคุณหมอครั้งแรกเลยที่
ปี
ตั้งแต่เริ่มโควิดใช่ไหม
ได้
63
เริ่มโควิด
หกสาม
สาม
63
องค์แ
62 เนี่ย
หกสองไม่ใช่ 63
รกที่ได้จะเป็นพระกริ่งทองคำเลขหนึ่ง
62 กฐิน
อ่าใช่
อ่าใช่
ที่บูชามาครั้งแรกเลยช่วงนั้นเป็นรุ่นพระกริ่งน่าจะปี 662ใช่
62
62
ปี
ไหมครับ
ปี
62ซึ่ง
ครับ
62พระกิ่งออก 64
แฟนของคุณหมอ จำหน่ายวัตถุมงคลหรือว่าปล่อยบูชาอยู่ที่ไหนครับแผงพระ
ใครคะตาลเหรอ
เป็น
พ่อ
ใช่พ่อใช่ใช่พ่อใช่พ่อ
พ่อพ่อใช่ไหม พ่อเขาจะเป็นคนเขาเป็นคนไปเรื่อยเขาชอบเขาชอบ
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
อ๋อ
คือเขาเป็นคนตั้งแต่สมัยตาลเด็กๆเนาะกับน้องเด็กๆเนี่ยก็จะคือเขาก็จะบอกว่าเขาจะชอบเล่นพระเขาจะชอบเช่าพระเขาจะชอบแบบไปตั้งพอสนุกสนุกได้แลกเปลี่ยนได้คุยอะไร
ใช่
ๆใช่
อย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวตาลอะตาลจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอิน
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยอินกับอะไรพวกนี้แต่พอมาตาลพูดจริงๆว่าให้พูดได้เต็มปากเลยนะว่าหลวงปู่ทองสุขเป็นวัตถุมงคล
จ้ะ
ที่ตันศรัทธาและบูชาและตันยอม
ยอมรับว่ามีเยอะที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าส่วนมากตันจะไม่ค่อยเช่าพระหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นหลวงปู่ทองสุขก็คือตันเก็บอย่างเดียวแล้วก็ไม่ปล่อย
จ้ะ นี่คือคุณหมอนะยิ่งคุณหมอ อันนี้ของเรายิ่งบอกว่าเรียนมาทางด้าน
อืม
คือมันตรงกันข้ามกันเลยครับที่จะมาเก็บวัตถุมงคลตามที่ท่านบอกนะฮะก็ได้มารู้จัก
ครับ
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อของแฟนเนี่ยนำวัตถุมงคลรุ่นนั้นแหละมาให้เป็นก้าวมาก้าวแรกเลยนะ
ประสบการณ์จากของพ่อคือเหรียญเลื่อนครับ
เปลี่ยนเลื่อน
ใช่
เหรียญเลื่อนครับเลื่อน
เหรียญเลื่อน
เออ
สมณศักดิ์ครับ
เหรียญเลื่อน
เออยังไงช่วย
ก็จะ
ประสบการณ์ยังไงเพิ่มเติมเล่าหน่อยได้ไหม
เล่า
ก็คือเดี๋ยวจะย้อนในสิ่งที่พี่หมอพูดไปก่อนนะครับว่า
จ้าจ้า
เกิดประสบการณ์ไงคือ
น่าจะเป็นรุ่นนี้ พ่อก็
เออใช่
ใช่ใช่ใช่คือเนี่ยเลื่อน
จะห้อยประมาณเนี้ย เรื่อง
เหรียญแรกของพ่อเลยคือเป็นสีนี้เลยครับกรรมการองค์ท็อป
ครับ
โชว์กล้องหน่อยได้ไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะพ่อเขาก็มาเล่นพระอยู่ในแถวๆนครนายกแหละครับแล้วไปเจอเพื่อนเนาะ
อ่า
แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่า เอ้าว่าบอกพ่อว่าลุงอยู่ระยองอะไรเงี้ยทำไมไม่มีหลวงพ่อสุข
อ่า
พ่อเขาก็เลยโทรหาผมผมก็เลยเอ้าพ่อจะเอาจริงเหรอก็เลยเอาเลยเช่าเหรียญแรกของคือเป็นเหรียญลงยาสีฟ้านี่แหละตอนนั้นประมาณสัก7-8
ใช่
พัน
ใช่ใช่
เหรียญหนึ่งประมาณนั้นนะช่วงนั้น
จำได้เลย
และใช่ครับแล้วพ่อเนี่ยก็กลับมาที่นครนายก
ฮะ
จากขายพระวันหนึ่งไม่ได้พ่อขายพระได้วันละ5,000นะ5,000นี่คือพระองค์เป็นพระกองอะครับองค์ละ100 200อะ
ช่วงนั้นเขาโอ้โหช่วงนั้นเขาบูมจริงบูมมากเลย
วันละ 5,000 6,000 5,000 6,000 อะ
โอ้ถือว่าเยอะมาก
จนพระหมดใช่ครับแล้วก็พ่อก็เลยเชื่อศรัทธาตรงนี้ก็เลยโทรกลับหาผมอีกรอบที่ระยองว่าอยากได้เนื้อทองคำ
ใช่ ใช่
จำ
โอ
เออใช่ใช่เนื้อ
ได้ไหม
้
ทองคำ
อยากได้
อย่างนั้น
พ่อ
ทองคำ
ใช่
พอได้เนื้อทองคำพ่อตังก็ไม่มีเนาะพี่สาวผมเขาก็เลยออกตังค์ให้ก่อนตอนนั้น
เออ เออใช่
เสร็จปุ๊บ ผมไปซื้อไปเช่าเนื้อทองคำจากพี่ทูลเนาะพี่ทูลเสร็จปุ๊บมา100,000น่าจะจำผิด 100,000แล้วพระเนี่ยยังไม่ได้ออกจากจะไปไหนเลยนะแต่เรียกพลาสติกไว้ให้พ่อผมก็ไปทำงาน
ครับ
อ่า
พ่อก็เลยกลับมาเอาพระที่บ้านมาแขวนคอนี่ประสบการณ์ตรงนะครับ
อ่า
ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่แล้วก็ไปเจอบุคคลคนหนึ่งครับก็เลยพ่อเขาเป็นคนแบบชอบพูดนะว่ามีพระให้เหมาไหมอะไรไหม
อ่าฮะ
พ่อผมเขาเข้าไปเหมาพระชุดนั้นกลับมา1 ถุง
จ้า
ประมาณ3,000 บาทอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่บ้านที่ว่าพ่อเขาบอกว่าเคยไปขอ
พระ
แต่เขาไม่ให้ใช่ปะ
เรื่อยๆแต่เขาไม่ให้
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นอีกอัน
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่
นั้นเป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออใช่
แต่อันนี้คือไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างแหละเจอ
มีอีก
ไปเหมามา
แล้ววันนั้นเผอิญผมก็กลับบ้านดึกด้วยก็เปิดประตูพ่อก็นั่งดูพระผมก็ไปมองปกติคือพ่อไปเหมาพระใครมาก็เจอแต่พระเก๊พระคนแก่เขาเล่นกันนะเนาะ
อ่า
เออ
อันนี้เจอพวกหลวงปู่ทิมสะดุดตาองค์แรกหลวงปู่ทาสเนี้ยคือชุดนั้นอ่ะมูลค่าที่พ่อแบบได้พระชุดนั้นมาน่าจะมันต้องมีเกือบ4-5 แสนนะครับคือจากของทองคำแค่ประมาณชั่วโมงนึงนะครับเหรียญเลื่อนครับแล้วคราวนี้ทั้งบ้านผม
คงโจรเดียว
ก็เลยเข้ามาสู่กระบวนการของ
เชื่อมั่นนะ
เชื่อมั่นเลยครับศรัทธาของหลวงปู่สุขเลยอันนี้ประสบการณ์ตรง
ใช่ ใช่
อย่างพี่หมอนี่เขาก็พอเริ่มเข้าไป
พอเห็นพ่อ
บูชาหลวงปู่อะไรเงี้ยก็เรื่องคลินิกอะไรคลินิกเงี้ยก็จะดีขึ้นลูกค้าก็ขึ้น
ติดโทรศัพท์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับอันนี้ประสบการณ์ตรงของที่บ้านผม
คือประสบการณ์
เหรียญเลื่อนนะครับเหรียญเลื่อนก่อน
เหรียญเลื่อนนะฮะที่เป็นที่มาของ
ใช่ครับ ใช่
เหรียญทองคำทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
<laughs> จุดกำเนิดเลย
รวมแล้วเนี่ยเยอะมากคุณหมอเคยนับบ้างไหมคะนี่
ไม่เคย
ไม่เคยนับเช่ามาก็จะอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เช่ามาเก็บอะค่ะเช่ามาเก็บอย่างเดียวจริง
เช่ามาเก็บด้วยความศรัทธายิ่ง
ยัง
พี่แห
ใช่
ไม่เคย
วงลองนับที่คร่าวๆกี่เหรียญ
คือ
กี่ชิ้น
ด้วยนับด้วยสายตาของยายแหวง นับเองเมื่อครู่นี้
เอาทองคำอย่างเดียวพอ
4ทองคำอย่างเดียว ไม่รู้ว่า จะมากกว่านี้หรือเปล่า45เหรียญนับด้วยตาเปล่าลองนับว่า2 4 6 8 10 10นับตามที่วางตรงนี้นะคะ
จะมีอยู่ใน
รู้สึกว่าอีกกล่องหนึ่งก็ยังไม่แกะเลยหนึ่งด้วยอันนี้ก็ทองคำ
มันจะมี
อันนี้ไม่
เหมือนกันไหมคะคุณหมอ
ไม่ครับเป็นกรรมการใหญ่น่าจะเหลือแค่ชุดเดียวแล้วมั้งที่ไม่
อันนี้เป็นชุดกรรมการใหญ่
ชุดกรรมการ
ได้แกะ
ใช่
ใหญ่
ไม่แกะซี
รู้สึกว่าก็จะหายากเหมือนกันยังอยู่ในกล่องเดิมๆอยู่
หายาก
นเดิมครับ
เลย
ชุดนี้ก็เป็นแสนนะชุดนี้
ใช่ครับ
โอ้
หายาก
โอ้
หายากมาก ยังไม่แกะซีลแบบนี้นะ
อันนี้เป็นเหรียญอะไรครับโทษที
เหรียญเนี่ยแหละครับ
เลื่อน
เลื่อนเลยแหละ
องค์นี้แหละครับแต่ว่านี้เป็นทั้งเซตเลย
เหรียญ
องค์ประสบการณ์นี่แหละ
ทาง องค์ประสบการณ์เหรียญเลื่อนนี่นะที
ประสบการณ์
ใช่ครับ
่เล่ามาว่าเป็นประสบการณ์ ทำให้ได้ซึมซับแล้วก็ได้เกิดความศรัทธาแรงยิ่งขึ้นกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้นะแล้วคุณหมอมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมเล่าประสบการณ์หรือว่าเล่าถึงความประทับใจแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญที่ได้มา หรือว่าชอบแบบรุ่นไหนมากพิเศษไหม
พิเศษ
ที่
อะไรประมาณนี้
ที่ประทับใจนะครับ
ที่ชอบเป็นพิเศษ
จ้ะ
ประทับใจจะเป็นรุ่น จะเป็นองค์นี้ องค์นี้จะเป็นเลขวันเกิดพอดี
อ่า
เลข 5 เสมา
อืมเสมาใหญ่ทองคำ
เลข 5
มาใหญ่ทองคำเลข5
องค์เนี้ยเคยคิดไว้แล้วว่าอยากได้ อยากได้ก็เลยอธิษฐานขอหลวงปู่
อ่าใช่ใช่อันนี้อธิษฐาน
อธิษฐานแล้วก็เผอิญได้ทั้งที่ตอนนั้นหายากมากไม่มีใครปล่อย
ครับ แล้วเป็นเลขนี้
แล้วเลยให้แมนอ่ะช่วยดูให้
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเลขนี้ด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขที่ตรงกับวันเกิดของเราแล้วก็ได้มาพอดี
อ๋อครับ
ได้มาพอดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเวลาไปกราบหลวงปู่แต่ละครั้งหลวงปู่ไม่เคยพูดเกี่ยวกับปาฏิหาริย์หรือว่าให้งมงายเรื่องวัตถุมงคลเลย
พระมีเจ้าของ ครับ
หลวงปู่จะสอนเกี่ยวกับ อย่างเช่น นำหลักคำสอนหลวงปู่มาใช้ก็คือ เวลาใครไปขอคาถาขอของดีเวลาขายของหลวงปู่ก็จะบอกว่าขายถูก
ขายถูกๆแล้วจะขายดีใช่
อืม
ๆยิ้มหวาน
ไอ้ที่ว่า
พูดเพราะๆ
พูดเพราะๆ ผมก็จะเอาคำสอนเนี่ยมาใช้ในชีวิต
<laughs> ครับ
การทำงาน นั่นแหละครับก็คือมีพระไว้เป็นพุทธานุสตินะครับ ก็แต่ว่าความศรัทธาความเชื่อเป็นก็แต่ละบุคคลที่แบบ ได้สัมผัสก็อาจจะแตกต่างกันไป
ครับ
ตรงจุดนี้นะครับ
แล้ว ก็ความชอบของตัวเราเองด้วย
ครับ
อย่างคุณหมอก็ชอบ รู้สึกว่ารุ่นนี้แน่นอนว่าคุณหมอมาไม่ทันตอนเปิดจองเหรียญทองคำแน่นอน
ไม่ทัน
มาไม่ทัน
ใช่
อยากจะทราบเหลือเกินว่าสนนราคาที่ได้มาตอนนั้นเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
ครับ
เกินหน่อยได้ไหมกะคร่าวๆก็ได้
สามสาม สามเท่าไหร่ หรือสามถ้วนหรือสามเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 350,000
3,000 ใช่ไหม
สามสามห้าประมาณเนาะอ่าใช่ใช่
ประมาณ 350,000 ประมาณ350,000
350,000 ครับ350,000ไม่ใช่3,000
350,000
3,000 นี่ก็คือให้คนที่ไปบอกนะช่วยปล่อยให้หน่อย 3,000 อันนี้ยายแซวเล่นหยอกหยอกหยอก
350,000
ก็คือเหรียญทองคำว่าเหรียญทองคำแล้วทุกวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเกินแน่นอน
350,000
เกินครับเกิน
น่าจะเกิน
โอ้เป็น
เกินคำว่า 300,000และอนาคตวันข้างหน้าก็ คุณหมออย่าเพิ่งวางได้ไหมคะ
ครับ
มันมีสตอรี่ที่จะถามต่ออีกเยอะเลย <laughs> เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดประจำกายของคุณหมอ
น่าจะมีประสบการณ์เยอะ
ก็
แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์เยอะที่อยู่ใน เก็บ
องค์นี้จะเป็นนาคปก
นาคปรก
นาคปกจิ๋วเนาะใช่ไหม
เจ้าภาพเจ้าภาพกฐิน
จะ
ใช่ไหมฮะ
องค์เนี้ยคือทะเบียนรถอะได้9009มาเราอยากได้เลขพระที่อีกวันหนึ่งก็มีเลขนี้เขาไอ้นี่พอดีเลยเขา
อืม ครับเขาประมูล
อ่า
ครับ
อืม
เขาปล่อยพอดีก็เลยได้มาเลข9 9หน้า9หลัง9009บางทีมันเป็นความชอบส่วนตัวครับ
9009
ครับ
ไม่ได้
แล้วก็ได้มาโดยที่
ครับ องค์นี้ก็จะเป็นรุ่นแรกเนาะ
ครับ
องค์นี้จะเป็น
พระเนื้อผง
60
ปี 60
ปี 60อันนี้จะเป็นเลข9
ใช่ เลข9
สร้างน้อยเป็น
รายการนี้สร้างน้อยอยู่แล้วด้วย
30อ่ะ
ครับ
30 องค์มั้งถ้าจำไม่
อันนี้จะเป็นตะกรุด
30 องค์
30 องค์
ทองคำนะครับ
ใช่ครับ
คุณทองคำคู่
ครับ องค์เนี้ยรู้สึกว่าจะได้จากน้องแมนมาน้องแมนถูกหวย
18หรือ81ไหมใช่ไหมใช่เลขนี้ไหม
81
อ่าใช่ใช่
81
ใช่ไหม81
อ่า
แมนถูกหวย
ใช่
ตอนนั้นพี่ไปญี่ปุ่นแล้วก็เอ้ยแมนอยากได้
ใช่
แมนปล่อยให้หน่อยสิ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็ได้หักคอน้องมา
หักคอมา
พระองค์คือพระองค์นี้ก่อนที่ว่าหวยรัฐบาลจะออกนะ
อ่า
ผมโพสต์เฟซด้วยว่า โพสต์ทั้งรูปพระทั้งหมายเลขพระองค์นี้เลยแล้วก็ออก
องค์นี้ก็จะเป็นก้นโคกเลข18
อันนี้ก็เป็น
1 ใน 30
สุดยอด
ก้นโคก
สุดยอดหายาก
ก้นโคก ตะกรุดทองคำหลัง
ตะกรุดหลัง
พระผงคุณแผนนะท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
พระผงคุณแผนเป็นก้นโคก
องค์นี้น่าจะบูชามาน่าจะไม่ได้เปิดได้เอง
บูชามาหมดครับ
บูชามาครับ
บูชามาครับ
ใช่
บูชามา
องค์นี้มีเป็นแสนนะ
ราคาแพงเท่าไหร่นะครับตอนนี้
นะ
เป็นแสนแล้วครับ
อันนี้เป็นแสนใช่ไหมครับ
เป็นแสนต้นครกตะกรุดทองคำเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นหัวเลดเงินหน้าทองคำเลข1
เลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่ง
เลข1ครับ
หายาก
ก็คือเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ก็
เด็ดๆทั้งนั้นเลย
ในชุดประจำกาย
มีชุดประจำกายคุณหมอคะเป็นบุญวาสนาอุ้ยมือสั่นมือสั่นโอ้ยท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ
ครับ
สาธุพุทธคุณขอให้ยายแหวงได้มีโอกาสได้ถือทองคำบ้างเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหยังมีประสบการณ์เหมือนคุณหมอบ้างนี่โอ้โหตื่นเต้นแล้วนี่ราคาเนี่ยเหยียดเป็นล้านได้แล้วนะเนี่ย
เป็นล้านคงนั้นเป็นล้าน
นะเป็นล้านนะ นี่นะโอ้กลางให้ดูเดี๋ยวห้อยคอฉันเลย <laughs> นี่
ให้คุณหมอฟัง
โอ้โหคุณหมอครับ
โอเคครับ
แม่ นี่
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับวิดีโอนะครับ
ก็สมควรแก่เวลาเนาะก็เดี๋ยว มอบของที่ระลึก
โอนมา
ขาว
อันนี้นะครับเป็นรูปต้นแบบ
อ๋อ
ของหลวงปู่
อันนี้
อันนี
ขอบคุณครับ
ต้นแบบจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
้ต้นแบบจริงๆนะครับไม่ได้ผ่านการแต่ง
จริงๆ
อืม
เติมอะไรทั้งสิ้นเลยก็อันนี้ทำมาพิเศษเลยเพื่อมอบเป็นที่ระลึกให้กับคุณหมอแล้วก็ผู้ที่มั่นใจสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ด้วยความศรัทธา
จะจับ
ก็ขอให้อวยพรนะครับให้
ครับ
คุณหมอมีกิจการก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพที่แข็งแรงขออัญเชิญบารมีหลวงปู่สุขวัดหนองค้อนนะครับก็ขอมอบให้คุณหมอ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่นะครับพิเศษนะครับ ย่าม7รอบ84 ปีของหลวงปู่ก็ทำแค่100
นะ
กว่าใบ
อ๋อครับ
โอเคค่ะ
ก็พิเศษก็ มอบไว้เป็นที่ระลึก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้พระกิ่งนะพี่หมอ
ใช่รุ่นพระกิ่งเลยครับ
รถพระกิ่งแน่เนี่ย
อื ม
สาวสะพายมาละ
มีเสื้อ
สะพายใส่ไอ้เนี้ย
อ่า
เออ
ปี 64ปี 64 7 รอบ
รากเทียม รากเทียมจะได้ฝังเยอะ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นเสื้อท่านผู้ชม
ค่ะ
เออไม่ได้เอาปิดตาอุตโมทองคำมาว่ะ
โอ้แค่นี้ก็พอแล้ว
เอามา
เอามาปะ
ได้มา
มาเหรอ
อยู่ปะ
เมียมา
อยู่
อ้าวเหรอ
ปิดตา
เลขอะไรยังไม่
มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าไหมครับคุณหมอ
ได้ดูเลย
ไม่แปด
เลข8ใช่ไหม
และท่านผู้ชมครับ มีองค์รู้สึกว่าจะประกวดนี่ประกวดปีอะไรบ้างครับคุณหมอเนี่ย
ถ้าดูไม่ผิดนะ ประกวดปีที่แล้วครับ
งานที่แกง
ปีที่แล้วนะ
งานใช่ครับงาน
เลขหนึ่งเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็มีเลขหนึ่งและมีเลขสองมีเลขสามด้วย
รางวัลที่หนึ่ง ไม่มีคู่แข่ง
แต่ส่วนมากก็จะเป็นเลขหนึ่งนะเพราะว่าเป็นทองคำนั่นเองท่านผู้ชมที่เรามาทำรายการอยู่ในช่วงนี้วันนี้ก็คือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยและก็เป็นบุญของยายแหวงและเป็นบุญของทุกท่านเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านที่ชมรายการนี้หรือว่าชมเทปนี้อยู่เนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์ต่อไปท่านผู้ชมวันนี้คือวันที่13เดือน1ปี ก้าวเข้าสู่ปีใหม่2566นั่นเองเป็นวาระที่ดีและเรามาวันนี้เป็นวาระพิเศษด้วย
พิเศษ
เราก็ตื่นเต้นไปในตัวเลยว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหมอ
นะครับวันเกิด
ใช่
ด้วยนะคะของคุณหมอ
ของ
ไม่
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ของตาลเองค่ะ
ของคุณหมอตาลนะคะวันนี้
ก็โดยที่เราไม่ได้คาด ไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนนะครับก็ถือว่าบารมีหลวงปู่ทำให้พวกเราได้มาร่วมอวยพรวันเกิด
จ้ะ
ใช่
ก็ถือโอกาสนี้ในเป็นตัวแทนลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดหนองค้อ
จ้ะ จ้ะ
ก็ขออวยพรให้คุณตาลนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้ที่เคารพศรัทธาในหลวงปู่สุขวัดหนองค้อก็ขออำนาจบารมีคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็บารมีหลวงปู่สุขวัดหนองค้ออวยพรให้ คุณตามีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะครับสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงนะครับมี สิ่งที่ดีๆเจริญก้าวหน้า สิ่งที่เป็นมงคลทุกๆอย่างนะครับมีบริวารที่ดี มีสิ่งที่ มีโชคมีความสำเร็จ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ครับ
ค่ะสาธุ
ครับ
เดี๋ยว ขอเอา โอกาสตรงนี้เป็นเทปนี้ขอบคุณหมอทั้งสองท่านและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของพวกเราเดี๋ยวจะมีรายการแบบนี้ไปเรื่อยๆไปตลอดถ้าได้รับการตอบรับจากลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ว่าอยากให้ทำรายการแบบนี้เพราะว่าบางท่านบางคนที่เป็นลูกศิษย์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ายังมีอีกหลายต่อหลายคนและก็เรียกว่าเป็นเจ้าสัวเป็นเศรษฐีของเมืองไทยก็ว่าได้ที่ได้สะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ไม่เฉพาะแต่เนื้อทั่วไปที่พวกเราได้สัมผัสกันเท่านั้นพวกเราได้มาเห็นเนื้อทองคำที่แบบเนี่ยขนลุกเองเลยนี่ คือมันเหลือเชื่อว่าเคยเห็นแค่บางคนเนี่ยสัมผัสได้แค่ห้อยกับตัวเองแค่อย่างละองค์ได้เป็นบุญตาแต่อันนี้คือ มหึมาได้ไหมคะ <laughs> นี่มันเกินครึ่งร้อยที่มีทองคำมากที่สุดและก็ได้ยินข่าวว่าพระเนื้อต่างๆเป็นลังๆๆอยู่ที่บ้านอีกมีเยอะเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็พอมีครับ
โอ้พอมีนะคุณหมอเนี่ยถ่อมตนตลอดแต่ว่าเราเห็นตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันได้แล้วว่าความศรัทธานี่ล้นเหลือเหลือเกินท่านผู้ชมเทปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนพวกเรารวมทั้งคุณหมอทั้งสองท่านแล้วก็บอสของเราเฮียนิพนธ์คุณแมนนะคะแล้วก็ยายแหวงและทีมงานทุกท่านลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทองสุขวัดหนองขอขอลากันไปก่อนนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ